ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อวสันต์อุดมผลวณิชนะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนะครับ ซี อี โอ ของบริษัท TSL Auto Corporation นะครับ แล้วปัจจุบันนี้เราก็มี สาม สาขา สาขาที่ สอง ก็สาขาที่สาทร นราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งเปิดมาแล้วกว่าเกือบ ยี่สิบ ปีครับ แล้วสาขาที่ สาม ก็จะอยู่ที่ภูเก็ตเส้นบายพาส เป็นถนนเส้นหลักนะครับ นะครับ ที่เราอยู่วันนี้ก็คือสาขาหลักสาขาแจ้งวัฒนะนะครับ ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ ซึ่งเปิดมาแล้วกว่า สี่สิบ กว่าปีนะครับ ตรงนี้ก็เราจะมีพื้นที่ที่กว้างขวางนะครับ คือใหญ่ที่สุดในบรรดาผู้ทำธุรกิจรถยนต์นำเข้า ซึ่งเรามีถึง แปดจุดห้า ไร่หรือ แปด ไร่ครึ่งครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการขายรถนะครับ ศูนย์เซอร์วิสเครื่องยนต์นะครับ ที่ทำในเชิงลึก และก็ศูนย์สี เปิดชุดแต่งนะครับ ก็ถ้าเป็นข้างหน้านะครับ ที่ผ่านเราพอมาข้างหน้าเป็นส่วนในของฝ่ายขายนะครับ ฝ่ายขายเราก็จะเอ่อเดือนนี้เราก็จะเปิดในส่วนของชุดแต่งนะครับ ก็จะมีการขายรถ มีการตกแต่งรถยนต์นะครับ ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่ก็จะเป็นส่วนของรับรองลูกค้านะครับ ซึ่งก็จะมีพื้นที่เอ่อใหญ่นะครับ ก็จะมีห้องเวลาลูกค้ามาเผื่อต้องการคุยงานนะครับ เราก็จะมีห้อง เอ่อ co-working space นะครับ หรือลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีเด็กเวลามารอ ก็โอเค เด็กกับพี่เลี้ยงก็ไปอยู่ข้างใน อ่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถนั่งรอได้ ตรงนี้เราก็จะมีเอ่อรถนะครับ ที่เป็นตัวอย่างทำรถเดมเลอร์เอาไว้โชว์นะครับ ว่าเอ่อหลัง restore พลาสติกกับเบาะหนังแล้วเป็นยังไง หลังจากข้างในนะครับ ก็จะมีในส่วนของศูนย์ซ่อมเครื่องยนต์ แล้วก็ศูนย์สีนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาผู้นำเข้าครับ ผมว่าความภาคภูมิใจคือความซื่อตรงที่เรามีให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ มาไม่ว่าจะเป็น Service Mind บริการด้วยใจนะครับ ทุกคนมาเนี่ยถ้าไปดูในคอมเมนต์ของ Facebook หรือว่า search Google เจอที่เขาจะโพสต์เอาไว้เนี่ย บางทีเราก็อาจจะมีเวลาน้อยเนาะเราก็จะเข้าไปอ่านสิ่งเหล่านี้นะฮะ สิ่งที่เราได้คอมเมนต์จากลูกค้า feedback นำมาเพื่อมาต่อยอดหรือมาปรับแก้ไข เรา happy มากกับที่ลูกค้าชื่นชมเราในในสิ่งเหล่านั้น เพราะมันคือสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆ แล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้มีเจอหน้าลูกค้าทุกท่านใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราก็จะสามารถที่จะตรวจสอบหรือบริการได้จากข้างในคอมเมนต์เหล่านี้ครับ แล้วก็ด้วยความที่ซื่อตรงนะครับ มันก็ค้าขายตรงไปตรงมานะครับ ผมว่าแล้วก็โดยฝีมือโดยคุณภาพของทีมงานนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ของเอ่อทุกท่านเองในบริษัท ในการบริหารนะผมว่าคำว่าพรีเมียมอ่ะมันต้องมาจาก ผู้บริหารนะครับภายในของผู้บริหารจนสื่อไป ถึงพนักงานทุกท่านนะครับถ้าเกิดทุกท่านมาที่สาขาเจ้าพนักงานเนี้ยทุกคนจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ พี่รปภ สองท่านละกันนะครับเขาจะมีความเป๊ะมากเขาจะมี service mind ที่สูงนะฮะหรือแม้กระทั่งพนักงานคนไหนเดินมาแล้วยิ้มแย้มเดินมาทักทายแม้กระทั่งแม่บ้านทุกคนนะครับหรือว่า แผนกรถลูกค้าเองก็ตามนะครับทุกคนอาจจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยที่เนี่ย willing ที่จะ service หรือมี service mind ที่ดีฉะนั้นผมว่าตรงนี้มันต้องถูกถ่ายทอดตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปนะครับว่าตัวตนของบริษัทอ่ะเฮ้ย คำว่าพรีเมียมอ่ะมันคือ service service มันคืออะไรคือจิตใจแล้วจิตใจเราถ่ายทอดไปถึงลูกน้องยังไง ก็คือ การที่เราให้ก่อนโดยที่ไม่ได้หวัง สิ่งตอบแทนถ้าตรงนี้ผมถือว่า ก็ทำมาให้ดีตั้งแต่ยุคคุณพ่อนะครับก็คุณพ่อก็จะเป็นคนที่ใส่ใจลูกค้ามากนะครับถ้าเกิดเดินไปเราอาจจะเห็นป้ายสีแดงๆนะครับหรืออาจจะได้ยินคำของคนจีนที่เรายุคนี้อาจจะเบื่อแต่จริงๆมันคือหลักพื้นฐานคือวินัยก็คือ กตัญญูซื่อสัตย์อดทนนะครับสิ่งเหล่านี้ มันก็ถูกถ่ายทอดมาโดยเจนที่สองเป็นอย่างผมนะครับมันทำให้สร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภคนะครับหรือทำให้เชื่อมั่นต่อลูกค้าเชื่อมั่นแม้กระทั่ง คนภายในนะครับไม่ว่าพนักงาน หรือซัพพลายเออร์ที่เราดีลด้วยนะครับเชื่อมั่นไปถึงผู้ประกอบการอื่นๆที่บริษัทมีการดีลกันอยู่ แล้วสิ่งเหล่านี้จะสร้างความเชื่อมั่นไปสู่ผู้บริโภคตลอด สี่สิบ ปีครับ